ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดี คุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยครับผม ก็เดี๋ยวมาตอบคำถามของคุณยายก่อนนะครับผมเรื่องชวนชมเราจะถอดถุงได้วันไหนที่เสียบ แล้วอีกส่วน คุณพี่นะครับผมขออนุญาตเป็นพรุ่งนี้ เรื่องเพชรนากับ ยักษ์สะอุแตกต่างกันแบบไหนนะครับผมก็อันนี้เป็นเพชรนานะเนี่ยท่านไหนจะเอาไปก็250 บาทเอาไปได้นะครับผมก็ ชุดนี้ก็จะเป็นไม้สวยนะผมก็ไม่ได้ใจเรื่องดอกนะแต่ว่าผมว่าผมเสียบมาที่ดอกสวยนั่นแหละนะ ก็ไม้ก็สายพันธุ์ที่บ้านผมเองเป็นไม้สายพันธุ์ผมเอง ก็มีหลายตัวอยู่ก็ชุดนี้นะผมก็โอเคกิ่งใช้ได้นั่นแหละ5 ต้น1ต้นนี้นะ2ต้นนี้3ต้นนี้4ต้นนี้5ต้นนี้400 บาทราคารวมส่งครับผม เดี๋ยวคุณยายเดี๋ยวมาพูดกัน ก็ ขอบคุณคุณยายที่นครสวรรค์นั้นมากๆนะครับผมขอบคุณคำถามขอบคุณทุกคำถามที่ถามเข้ามา คุณยายก็ชวนชมเราเสียบแล้ว เราถอดถุงได้วันไหนจะไม่แน่นอนนะครับผมคุณยายอันนี้เห็นไหมไม้เริ่มติดเห็นไหมตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมใสๆตรงนี้นี่เป็นตุ่มขึ้นมา อันนี้ก็อย่าเพิ่งถอดแล้วกันนะอันนี้ก็โอเคอันนี้ก็เดี๋ยวผมถอดให้ดูกันแล้วกัน เราก็แค่ดูว่าไม้เราติดยังนะติดแล้วก็หมายถึงว่ามีตาตุ่มขึ้นมายังเราถึงจะถอด ก็มันไม่แน่นอนนะคุณยายกำหนดวันไม่ได้นะอันนี้คือเริ่มมีตุ่มขึ้นมาอันนี้ผมถอดให้ดูนะ แต่จริงๆก็น่าจะถอดพรุ่งนี้แหละอันนี้ถอดไวไปก็ถอดแล้วก็เดี๋ยวตัวนี้เอาไว้ให้ดูพรุ่งนี้ต่อก็แล้วกันว่า จะมีการพัฒนาไปแบบไหนแล้วเราถอดแล้วเราก็จะได้ไม้คิดแตกกิ่งมาลักษณะแบบนี้นะครับคุณยายแบบนี้เด้อคุณยายเนาะ ขอบคุณคุณยายที่นครสวรรค์นะครับผมที่ถามเข้ามา อันนี้นะครับผมต้นนี้ก็จะเป็น อันนี้ จะเป็นโชกุนนะโชกุนอันนี้เป็นไม้ที่ดอกแข็งแล้วก็ดอกชูได้สวยนะโชกุน ไม้เริ่มบอกดอกแต่ว่าก็เริ่มมีหนอนนิดนึง <laughs> อันนี้ไม่ปิดบังกันนะเดี๋ยวจะเรื่องจากการเรื่องหนอนเพราะว่าฝนหายแล้วจะได้ไล่หนอนไปให้พ้นๆจะได้มีชมดอกที่สวยได้ถ่ายให้ดู หลายๆแบบด้วยกัน ถ้าหากการเสียบเป็นชมนะคุณยายถ้าเราใช้อันนี้คือตอที่ไม่สมบูรณ์นะเป็นกระปุกกระปับแบบนี้ใช่ไหมตอไม่สมบูรณ์อันนี้ผมทำตัวอย่างไว้ให้ดูว่า ถ้าเราเลือกตอที่ไม่สมบูรณ์แล้วเราเสียบเป็นชม ชวนชมเราก็จะกิ่งก็จะให้กิ่งไม่สมบูรณ์ไปด้วยชวนชมก็จะไม่มีความสวยความงามไปด้วย หากเราใช้กิ่งที่โอเคเราใช้ต้นที่สมบูรณ์โอเคเราก็จะได้กิ่งที่สวยสมบูรณ์แบบนี้ อย่างนี้เห็นไหมคุณยาย กำลังแทงช่อดอกมาเลย เดี๋ยวผมจะไล่หนอนไปนะคืนนี้ผมจะไล่หนอนไปตอนนี้ว่าเริ่มเย็นแล้วเนาะเริ่มเย็นแล้วฝนว่าฝนก็น่าจะหมดเนาะก็เริ่มมีอากาศหนาวเย็นเข้ามา แทน ก็ในช่วงอยู่ในช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับผมขอบคุณเนี่ยเอาโอแมนไม่หัวพิษแม่หัวกลับไปกลับมาเนาะ โอ้ยเนาะหลงสาวแล้วครับหลงสาวหลงข้าวไป เดี๋ยวตอนเย็นผมต้องหาก ขออนุญาตตอบนะตอบทางไลน์ส่งติ๊กเกอร์เอาแล้วกันเนาะเพราะว่าผมต้องไปทุ่งนานะไป ก็เรียกว่าไปหาอยู่หากินเนาะทางอีสานไปหาอยู่หากินครับผมไปหากินหาอยู่หากินนั่นแหละ พอได้ข้าวพอได้กับข้าวมานะพอได้กับข้าวมาแต่ว่าหากท่านไหนสนใจชุดนี้ โอเคนะ5ต้นนี้400อาจจะไม่ได้ไปทุ่งนา <laughs> ได้ชุดนี้ อันนี้โจโกนส่งให้นะครับผมคุณพี่ที่กระบี่ขอบคุณคุณพี่กระบี่มากๆครับผมขอบคุณมากๆอันนี้ผมดู ไม้ต้นนี้ของคุณพี่นะอีกต้นหนึ่งผมเก็บไว้แล้วไปซื้อยาให้แม่เรียกว่าไม้ต้นโตก็เลยคิดราคาหนักไปหน่อยเดี๋ยวผมจะให้นี่นะต้นหนึ่งต้นนี้นะอันนี้จะให้ซิวนนต้นนี้ไปด้วยอันนี้ซิวนนต้นนี้อันนี้มันเป็นไม้ที่มีตำหนิที่ว่าหายดีแล้วนะแต่ว่าซิวนนต้นนี้ตอนแรกผมว่าจะเอาไว้เป็นสายพันธุ์นะอันนี้ดอกสวยนะอันนี้ดอกเป็นดอก ชั้นที่หนาแล้วก็สวยด้วย อันนี้ ก็ให้คุณพี่ไปแล้วกันเนาะอย่าว่ากันนะอย่าว่าให้ไม้ไม่สวยไม้ตำหนินะแต่ว่าดอกเขาสวยจริงนะพี่ดอกสวยจริงนะตัวนี้อันนี้เซียวนนดอกสวยจริงตัวนี้ อันนี้ผมคาดไว้ว่าจะเอาเป็นสายพันธุ์จริงๆผมก็มีเยอะแหละสายพันธุ์ ให้พี่ไปใช้บ้างนะตัวนี้ด้วยคุณพี่ ตัวนี้ของพี่ด้วยขอบคุณอันนี้ไม้มันไม่มีชื่อหรอกไม้เหล่านี้ ก็โอเคขอบคุณมากๆขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ